ข้างในแล้วนะ นี่ครับ องค์นี้เนื้อสวยมากๆนะครับ เนื้อกลับดำเลยนะครับ องค์นี้นะ นี่ ผิวสนิมเขาสวยๆเลยครับ องค์นี้ได้มาสูงอยู่นะครับ เขาไม่ค่อยลดให้องค์นี้นะ นี่ครับ ลองเปรียบเทียบดู นี่ครับ สวัสดีครับ พี่ฟ้ามั้ง น่าจะพี่ฟ้า ชื่อฟ้าไหมครับ น่าจะฟ้านะครับ นี่สวัสดีครับ เพื่อนๆในห้องจะอยาก <laughs> ประมูลไหมครับ ตอนนี้คนเริ่มลดลงไปละ จะไม่รอดนะประมูลตอนนี้ เมื่อกี้